สวัสดีเจ้านี่วันนี้ทักทายแบบนี้ไม่ต้องบอกเลยอยู่จังหวัดอะไรครับบางคนบอกอยู่เชียงรายเกือบจะใช่ใกล้กันครับเราอยู่ที่เชียงใหม่นี่วันนี้เราเดินทางมาถึงเชียงใหม่นะครับมาดูกับการเปิดสาขาของ OZAWA RAMEN ที่ ปั๊มน้ำมัน ถนนมหิดลครับนะครับปั๊มน้ำมันถนนมหิดลเนี่ยก็เป็นปั๊มน้ำมันที่เป็นเส้นทางที่เป็นเส้นเศรษฐกิจเส้นหนึ่งเพราะว่าตรงนี้นะฮะตรงไปก็เป็นสนามบินแล้วมันมีอะไรน่าสนใจในปั๊มนี้เยอะมากนะครับและปั๊มนี้ก็เป็นปั๊มที่มี Amazon Cafe ที่สวยมากๆลูกค้าเนี่ยฮะก็เดินไปเดินมาเดี๋ยวเราจะได้ไปคุยสัมภาษณ์กับเจ้าของร้านนะครับที่อยู่ข้างในว่าปั๊มน้ำมันนี้นะครับเปิดแล้ว traffic เป็นยังไงโอซาวานี้ตอนนี้เปิดแล้วเป็นยังไงบ้างเจ้านี้นะครับไม่ได้เปิดแค่สาขาเดียวนะครับแต่ว่าก็ยังมีอีกหนึ่งสาขานะครับที่เปิดอีกแห่งหนึ่งในเชียงใหม่นะครับและกำลังจะไปเปิดที่ปราจีนบุรีเหมือนกันเดี๋ยวลองเข้าไปพบดูกับนักลงทุนของเรากันครับ แล้วเราก็เข้ามาอยู่ในบรรยากาศของร้านนะครับ OZAWA RAMEN ที่สาขาปั๊มน้ำมันปตท.ติดถนนมหิดลร้านนี้เข้ามาแล้วมันมีความสูงโปร่งอลังการแตกต่างไม่เหมือนจากร้านอื่นที่เราออกแบบนะครับแล้วดีไซเนอร์ของเราเนี่ยก็ออกแบบมาให้เกิดความลงตัวทั้งกระจกด้านหน้านะครับทั้งการทำ foyer ข้างบนนะครับการใส่ไฟสวยมากเลยทีเดียวนะครับกับการเป็นสาขาที่ปั๊มน้ำมันปตท.ติดถนนมหิดลนะครับวันนี้เรานั่งอยู่กับนักลงทุน2ท่านนะครับที่เห็นความเป็นไปได้ของ OZAWA RAMEN นะครับเนื่องจากว่าในครอบครัวเองก็ทำปั๊มน้ำมันอยู่แล้วนะครับทำที่ทั้งแม่เฮียด้วยแล้วก็ที่ปราจีนบุรีด้วยนะครับแล้วก็เลยตัดสินใจมาเปิดที่สาขานี้นะครับแล้วก็มีโอกาสครับมีแนวโน้มในสิ้นปีนะครับอาจจะได้เห็นที่สาขาปราจีนบุรีอีกหนึ่งสาขานะครับตอนนี้เราอยู่กับนักลงทุน2ท่านครับน้องแพรวแล้วก็พี่เอสครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับทั้งสองคนนี้ก็เป็น คนรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับที่มองเห็นโอกาสทางด้านการลงทุนกับ OZAWA RAMEN ของเราเดี๋ยวผมสัมภาษณ์พี่เอสก่อนแล้วกัน
ครับผม
พี่เอสครับ เริ่มต้นยังไงถึงคิดจะลงทุนกับแบรนด์นี้
จริงๆเริ่มต้นจากที่เรามีปั๊มของพี่สาวอยู่ที่แม่เฮียอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรามีโอกาสได้ไปทานจริงๆแล้วผมอาจจะไม่ใช่แฟนราเมงตัวยงซะขนาดนั้นก็มีโอกาสได้ทานบ้างในสาขาทั่วๆไปหรือว่าแบรนด์อื่นๆแต่ว่าหลังจากที่ทานที่แบรนด์นี้แล้วนี่คือติดใจเลยจากนั้นก็เลยตัดสินใจคุยกันว่าเอ้ยเราอยากที่จะเปิดสาขานี้บ้างเอ้ยร้านนี้บ้างแต่ว่าลองหาสาขาอื่นดู
ทำธุรกิจอื่นมาก่อนด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับจริงๆแล้วเราโตจากปั๊มน้ำมันมาก่อนโตมาจากตลาดสดกันมาก่อนวันนั้นเนี่ยตัวร้านอาหารเนี่ยมันเป็นธุรกิจใหม่ที่เราเข้ามาช่วงโควิดก็เป็นจังหวะที่เรามองเห็นโอกาสมันเหมือนเห็นวิกฤตก็จริงแต่มันก็มีโอกาสในการได้พื้นที่ที่ในราคาที่เราจับต้องได้แรกเลย
สิ่งที่เราประสบคืออะไรครับ จินตนาการก่อนทำร้านอาหารกับหลังจากที่ได้มีร้านอาหารเนี่ยเป็นตัวเป็นตนแบบเนี้ย
โอ้โหเดิมนี่เข้าใจเลยว่ามันต้องยากมากๆแน่แต่จริงๆแล้วพอแบบมาเปิดกับ
มันเป็น
OZAWA RAMEN นี่คือระบบเขาดีมากไม่ว่าจะระบบหลังบ้านระบบการโปรโมทประชาสัมพันธ์ทุกอย่างพร้อมหมดเลยหน้าที่ผมแค่ลงทุนอย่างเดียวเลย
ถามนิดนึง แล้วก็มีใจมาบริหาร
ใช่ครับ
ดูแลทีมงานนะครับดูแลทางด้านการเงิน
ใช่ครับ
แล้วใช้เวลาทำร้านนานเท่าไหร่ครับ
จริงๆไม่กี่เดือนเลยครับ2-3 เดือนก็เสร็จแล้วฮะติดต่อไปทางแบรนด์แล้วก็แบรนด์ เซ็นสัญญาอะไรทุกอย่างขึ้นร้าน1 เดือนก็เสร็จแล้วครับ
ขึ้นร้าน1เดือนก็เสร็จมีความอึดอัดใจอะไรไหมระหว่างในช่วงของการติดต่อสื่อสารการทำหรือว่า operation ใด
โอ้ไม่มีเลยครับได้รับการ support อย่างดี
ๆแล้วผมก็แอบเห็นอะไรบางอย่างที่ร้านนี้ผมว่ามันน่าสนใจมากนะครับที่นี่มี USB ให้เสียบ2ช่องคือมันแปลกฮะตรงที่ว่าไม่ใช่มีให้เสียบอย่างเดียว1ที่นั่งมีให้ถึง2ช่อง
ครับผม
คุณเป็นคนบ้าพลังหรือว่าอะไร
<laughs> จริงเป็นพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปจริงๆจากการสังเกตการณ์ผมว่าตอนนี้พฤติกรรมของคนแทบจะไม่ต้องพกตัวหัวชาร์จแล้ว
ครับ อืม
เขาก็พกแต่สายไปเพราะฉะนั้นเราก็เลยคุยกับผู้รับเหมาว่าลองเปลี่ยนดูไหมว่าถ้าเผื่อไม่มีตัวหรือจริงๆยังคงอยู่ตัวเสียบไว้ฝั่งหนึ่งแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็น
อืม อืม ครับ
USB port ไปจะเป็นยังไงกลับกลายเป็นได้รับผลตอบรับดีมาก
ครับ มันเยอะมากนะตอนนี้คือคุณมองว่าลูกค้านั่ง2คน
ใช่ครับ ครับ
คุณก็มี2สายให้
ใช่ครับ
โอ้โหคุณเป็นคนที่ใจกว้างมากฮะ <laughs> นี่2ที่ตรงนี้นะฮะก็มีอีก2สาย
ครับผม
ผมคิดว่านี่คือเป็นมุมมองของผู้ประกอบการร้านนะที่เข้าใจว่าลูกค้าเนี่ยต้องมีพฤติกรรมแบบนี้แล้วก็เราก็ตอบรับทำให้ลูกค้ารู้สึกว่ามันอบอุ่นในการดูแลกันและกันนะครับร้านนี้เปิดมานานเท่าไหร่ละ
ครับ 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 จริงๆร้านนี้เป็นร้านใหม่ครับผมเปิดตั้งแต่17พฤษภาที่ผ่านมา
วันนี้เราก็เลยอยากจะมาบอกข่าวดีให้กับ ชุมชนครับคนที่เดินผ่าน นะครับฟังว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างกับร้านนี้ร้านนี้เป็นร้านมหัศจรรย์เลยก็ว่าได้เพราะว่าเพียงแค่เพิ่งเปิดได้ไม่นานครับเกิดพฤติกรรมที่คนแถวนี้นะครับเขาเริ่มทำกัน กับที่ร้านนี้นะครับอยากให้น้องแพรวเล่าให้ฟัง
ใช่ครับ
อ๋อส่วนใหญ่แล้วถ้าโซนเนี้ยค่ะเขาก็จะชอบมาทานอเมซอนเพราะว่าอเมซอนที่เนี่ยค่อนข้างจะสวยแล้วก็มีห้องประชุมด้วยพออเมซอนไม่มีอาหารก็จะมาทานที่ร้านเราอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นการใช้โอกาสที่ผูกกันได้ดีมากฉะนั้นลูกค้าที่ไปกินกาแฟที่อเมซอนก็มากิน OZAWA RAMEN ที่เราหรือไม่ก็คือจากเราแล้วก็ไปประชุมที่นู่นต่อ
เป็นพฤติกรรมแบบนี้ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
นะครับโอเคส่วนใหญ่เป็น ลูกค้าในโซนอะไรบ้าง
โซนนี้ก็จะมีโรงเรียนเยอะค่ะทั้งเรียนนานาชาติโรงเรียนเอกชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีมงฟอร์ตค่ะมี
อะไรบ้างฮะโรงเรียนอะไรบ้าง มองฟอร์ด
ดีนะ
ค่ะ
เรากำลังจะคุยกับผู้ปกครองมองฟอร์ดนักเรียนเป็นพันเนาะ
<laughs>
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมมองฟอร์ดนี่เป็นโรงเรียนเก่าแก่ของเชียงใหม่เลยนะผู้
โรงเรียนดังใช่ครับ
ค่ะ
ปกครองมองฟอร์ดครับวันนี้เรามี
<laughs>
อาหารดีๆสุขภาพดีๆนะครับกับรสชาติที่เป็นญี่ปุ่นแท้ๆนะครับในราคาปั๊มน้ำมันกับการตกแต่งแบบนี้มาให้ผู้ปกครองมองฟอร์ดนะครับและมีโรงเรียนอะไรอีก
ค่ะ ใช่ ค่ะ ถ้าเป็นเส้นเดียวกันก็จะเป็นวารีค่ะเป็นโรงเรียนอินเตอร์ค่ะวารีเชียงใหม่อินเตอร์เนไม่ไกลมากค่ะเป็นเส้นเดียวกันเลยจากวารีมาที่นี่ก็คือตรงมาได้เลย
ครับ วารีนี่อยู่ไกล อย่างนี้ก็เป็นโอกาสที่น้องๆจะได้ทาน OZAWA RAMEN ก่อนกลับบ้านหรือว่าผู้ปกครองมาทานรอก่อนก็ได้
ใช่ค่ะใช่ก่อนกลับบ้าน ค่ะได้
นะครับ2โรงเรียนนี้ก็นักเรียนเยอะ
ครับ
เยอะมากค่ะมากมาย
มากมายเลยนี่ก็เป็นการเปิดเพื่อรองรับ location นี้โดยเฉพาะ
ค่ะ
แล้ว ที่ทำงานล่ะในบริเวณใกล้เคียง
หลักๆก็จะมีธนาคารค่ะแล้วก็เป็นข้าราชการที่อยู่ตรง กองบินก็จะมาโซนนี้เหมือนกัน
กองบิน ธนาคาร นี่คืออยู่ใกล้สนามบินด้วยไหม
ค่ะทหารอากาศใช่ใกล้สนามบินค่ะหรือว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวที่กำลังจะมี
ใกล้สนามบิน
flight บินกลับอย่างนี้ก็สามารถมาเส้นนี้ได้เลย
อืม อืมทราบว่าตั้งแต่เปิดมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคนที่ จะ เช่ารถแล้วต้องเอารถไปคืนที่สนามบิน
ใช่ค่ะ
นะครับนี่คือปั๊มน้ำมันสุดท้าย
สุดท้ายก่อนที่จะบินค่ะก่อนที่จะเป็น airport <laughs> ไม่ค่ะเป็นสุดท้ายจริงๆค่ะต้องมาเติม
อันนี้ไม่ได้ขู่ใช่ไหม ขู่หรือเปล่า ไม่ได้ขู่เรื่องจริง ปั๊มสุดท้ายฮะเป็นตลาดที่น่าสนใจมากอย่างเมื่อกี้ที่เรามาก็เป็นครอบครัวหนึ่งที่กำลังจะไปคืนรถเขาก็จะมากินที่นี่ก่อนเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้ไปเลือกอาหารในโซนของ
สนามบิน
สนามบิน
ใช่ครับอาจจะไม่สะดวก
หรือว่าบางคนอาจจะไม่อยากไปกินอาหารบนเครื่องอาจจะแบบเบื่อแล้วแล้วก็เปลี่ยนอะไรแบบนี้เพราะที่นี่ราคาก็เท่ากันทั่วประเทศนะครับก็ชามเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่ฮะ70
ครับ ใช่ครับ
บาท
โอ้โหแค่80เลยฮะ
80 เนาะ
ในเมนูแรก
ใช่แล้วก็ยังมีเมนูเหมือนเดิมนะครับสำหรับแฟนๆ OZAWA RAMEN นะครับตอนนี้เมนูที่เราออกมาใหม่แล้วได้รับความนิยมสูงมากนะครับเพราะว่าในแบรนด์หลักของเราเป็นฟูจิมาโกโกเนี่ย
ครับ
เราก็ทำตัวซีเมงตัวนี้นะครับเป็นเส้นจุ่มซุปของเราเนี่ยอร่อยเข้มข้น
ครับ
นะครับแล้วก็คิดว่าหลายๆคนที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์กับการทานซึกิเมงแบบนี้นะครับญี่ปุ่นแท้ๆนะฮะขอย้ำว่าซุปของเรานั้นเป็นญี่ปุ่นแท้ๆก็สามารถมาทานที่นี่ได้นะครับ
ครับเป็นเมนูขายดีเลยครับ
เป็นเมนูที่หลายๆคนชิมแล้วก็จะต้องเกิดประสบการณ์แล้วก็มีความสนุกจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นสาขานี้พี่เอส มีสาขาก่อนหน้านี้อยู่
ใช่ครับ
ที่ไหนครับ
อยู่ที่ปตทท่ารั้วครับผมอยู่ที่
ท่ารั้วในเชียงใหม่
ใช่ครับ
นะครับอันนี้อยู่อำเภอ
อำเภอดอยสะเก็ด
ดอยสะเก็ด
ครับผม
ตรงนั้น location เป็นยังไงฮะ
ตรงนั้นจะเป็นกลุ่ม Residence เป็นส่วนใหญ่เป็นกลุ่มหมู่บ้านนะครับจะมีการกนกมีออนซีรินมีวราลมนะครับผม
แถวนั้นนี่มีหมู่บ้านชุมชนอยู่สักประมาณกี่หลังคา
โอ้โห
โอ้หลายพันเลยครับเพราะเป็นโครงการใหญ่ๆรวมทั้งหมดผมว่าน่าจะเกินพันหลังคามันเป็นจุดยุทธศาสตร์อย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นจุดเชื่อมระหว่างอำเภอสันทรายดอยสะเก็ดสันกำแพง
ฉะนั้นก็เท่ากับว่าเรามีไข่แดงตรงนี้
ครับ
อยู่ที่
ในเมืองเลย
มหิดลแล้วก็มีที่
ครับ ท่ารั้วด้วย
ท่ารั้วซึ่งเป็นเส้นวงแหวนรอบนอกด้วย
ครับ ครับวงแหวนรอบนอกตัวเนี้ยเชื่อมตั้งแต่แม่ริมมาเลยครับผม
อืม
แม่ริมมาสันทรายดอยสะเก็ดสันกำแพงมาถึงอำเภอเมืองถ้าเผื่อวิ่งจากสันกำแพงมาก็ได้ครับผม
อืม ครับ
ถ้าคนในพื้นที่ก็อาจจะคุ้นชินกับ ตัวแยกหลุยถ้าเป็นภาษาท้องถิ่นเขาก็จะรู้จักกันก็คือเป็นแยกหลุย
อืม ครับ
ตรงไปเพื่อจะไปเหมือนดอยสะเก็ดก็จะสังเกตเห็นปั๊มปตทอยู่ขวามือนะครับผม
โอเคโหเป็นการวางยุทธศาสตร์ที่ดีมากนั่นหมายความว่าคนที่ไม่ต้องการเข้าไปงุกงิกงุกงิกในเมือง
ใช่ครับ ครับ
นะครับก็จอดรถตรงนี้ได้
ครับ
นะครับแล้วก็มาทานซึ่งการที่เราไปอยู่ในปั๊มปตทเนี่ย มันก็ประหยัดค่าการตลาดของเราไปได้มากเพราะยังไงก็ตามคนแถวนั้นต้องมีร
ครับ ใช่ครับ
ถ ก็ยังต้องใช้น้ำมันหรืออาจจะไปเติมไฟฟ้าที่ปั๊มน้ำมันปตทในอนาคตก็ได้แล้วคิดว่า
ครับ
เราจะมีโอกาสขยายสาขาไปยังที่ปราจีนบุรีและ
แน่นอน
โคราชด้วยใช่ไหมครับก็เชื่ออย่างยิ่งว่าสาขานี้จะเป็นอีกหนึ่งสาขาของ
ครับผม
OZAWA RAMEN นะครับที่จะตอบโจทย์ความอร่อยความสนุกแล้วก็มันเฮฮาแบบประสบการณ์ญี่ปุ่นแท้ๆในราคาปั๊มน้ำมันนะครับขอเชิญชวนนะครับสมาชิกที่อยู่แถวนี้นะครับแฟนๆมิกุมิ Channel นักลงทุนทุกท่านนะครับแล้วก็คนที่ผ่านไปผ่านมาที่เป็นนักท่องเที่ยวนะครับก็มาใช้บริการ ที่ร้าน OZAWA RAMEN สาขาปั๊มน้ำมันปตทถนน
ไม่เด็ด
มหิดลใกล้สนามบินครับวันนี้ขอบคุณนักลงทุนทั้งสองคนมากนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันครับสวัสดีครับ
ได้ครับ ครับขอบคุณครับ